ล้างหัวพิมพ์ กด ให้ขึ้นตัว Y เสร็จกดสตาร์ท รอจนกว่าจะขึ้นเลข1แล้วทำ อีก 2 ครั้ง เสร็จ การปริ้นเช็คหัวพิมพ์เมื่อเราล้างเสร็จแล้วนะครับ มาที่เครื่องมือ เปลี่ยนตัวนี้เป็นตัว A นะครับ กดสตาร์ท ดูแผ่นงานที่เราปริ้นออกมา หากแผ่นงาน ดูตาข่ายตัวนี้นะครับ ตารางตัวนี้ ก็คือสีดำใช้ได้ครับ สีก็ ใช้ได้ครับผม แต่ถ้าให้ดีกว่านี้ก็ สั่งล้างหัวพิมพ์เพิ่มอีกสักครั้งสองครั้งนะครับ โอเค ขอบคุณครับ